สวัสดีครับกับ บ่ายๆวันพุธนะครับ นะก่อนที่ผมจะมาแชร์หนังสือนะครับเดี๋ยวผมขอแนะนำหนังสือใหม่ของผมก่อนครับเมื่อวานครับผมได้หนังสือใหม่มาสองเล่มนะครับก็ เอาหนังสือใหม่ก่อนนะครับเล่มนี้ นะครับของสาวสวยที่ชื่อว่าเอมี่นะครับ พลิกศูนย์ไลท์ใส่ปีกออนไลน์นะครับก็ผมว่าก็ น่าจะ สนุกนะสำหรับคนที่ชอบงานออนไลน์นะครับ ผมก็ จะไปอ่านเพิ่มเติมสักหน่อยนะครับอีกเล่มหนึ่งนะครับเล่มนี้ นะครับ ผมว่าหลายๆคนคงจะ เห็นมานานแล้วแหละนะครับสำหรับคุณพอนะครับ เหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตรนะครับผมเห็นหนังสือเขามานานแล้วแต่ว่าผมก็ ผม ผมเห็นตั้งแต่เขาที่เขาทำคลิปวิดีโอแล้วนะครับแต่ผมก็ตอนนั้นผมนึกว่าเขาทำเป็นพวกขายตรงไง <laughs> ผมเลยไม่ไม่ไม่อยากจะซื้อผมเลย ไม่ผมเลยมีอคติกับเขานะครับเลยไม่อยากเลยไม่ได้ซื้อหนังสือเขามาอ่านนะครับแต่เออผมก็ไปเปิดดูหลายครั้งแล้ววันนี้ผมเลยตัดสินใจมาว่าเพราะว่าผมดูแล้วมันเป็นหนังสือเกี่ยวกับการลงทุนอะนะครับ ผมก็เลยซื้อมาอ่านนะผมว่า ใช่แหละใช่แหละนะทางเราทางเรา <laughs> นะครับเพราะตอนนี้ช่วงนี้ผมก็ชอบการลงทุนเป็น อย่างมากเลยผมว่ามันสนุกดีนะครับผมเลยซื้อมาอ่านนะฮะ และสำหรับวันนี้ครับ อ่าเน่กับหญิงสาวคนนี้ครับคุณพลอย เซ่นะครับ Creative Designer มืออาชีพนะครับจากจตุจักรไปไกลถึง ชองเอลิเซ่นะครับก็คือ อ่าน้องนี้เขาจะแทนตัวเองว่าเซ่เซ่เซ่นะครับอ่าทุกอ่ามีอยู่ แปดสิบ บทสั้นๆนะครับผมว่าอ่านสนุกดีนะครับเป็นหนังสือ ชื่อชื่อเรื่องหนังสือก่อนโลกต้องเห็นนะครับ อ่าเดี๋ยวก่อนนะผมลืมเอานั่นขึ้นมาด้วยเขาจะมีไอ้ตรง เขาจะมีโบนัสของเขาด้วยนะครับมันจะมีฉีกตรงนี้เป็นเล่มเล็กๆนะครับ อ่าเขาเรียกว่าอ่า personal branding mini guidebook ก็คืออ่าการสร้าง แบรนด์เป็นที่เป็นตัวบุคคลนะครับก็เขาเรียกว่า personal branding นะครับก็ อ่านสนุกเหมือนกันครับเล่มแรกของเขาคือเด็กนอกคอก นะครับแต่ผมพอดีผมเอาเล่มนี้มาอ่านก่อนเด็กนอกคอกผมก็มีนะแต่ยังไม่ได้อ่าน นะครับ เด็กผู้หญิงคนนี้ครับเขาก็ผมว่า เป็นการเล่าเรื่องที่น่าสนใจนะครับก็เขาก็จะแบ่งเป็นบทเล็กๆครับแปดสิบบทสั้นๆนะครับผมว่ามันเป็นรายละเอียด ของผู้หญิงอะนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ความคิดเล็กๆง่ายๆนะครับการใช้ชีวิต ทั่วไปง่ายๆแต่ละวันนะครับเขาก็สามารถจับเอาจุดเล็กๆนะครับในชีวิตที่ไปเจอผู้คนผมว่าเขามองโลกในแง่ดีอะนะครับ แล้วก็มองให้มันเป็นการใช้ชีวิตที่ดีมีความสุขนะครับการพบ การพูดคุยการรับฟังการร่วมงานอะไรเล็กๆน้อยๆครับเขาจับเป็นเรื่องมาเล่าเป็นเรื่องราวแล้วก็ผมว่ามัน มันเหมาะที่เราจะไปปรับ ในใช้ กับการใช้ชีวิตของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือการเข้าสังคมของเรานะครับผมว่ามัน มันเป็นมุมมองที่เป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงเขาอะนะครับแล้วผมว่าบางทีเราลืมตรงนี้ไปนะครับผมก็ลืมบางทีผมก็มองข้ามมันไปเพราะความ เป็นความผู้ชายนะผู้ชายมันก็จะหยาบๆหน่อยนะแต่พอผมได้อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วผมว่าเออมันมันใช่นะบางทีเราก็การทำงานเราอาจจะมีหงุดหงิดบ้างนะครับไม่พอใจเพื่อนร่วมงานบ้าง เอ่อ บางทีไปเจอกันครั้งแรกเนี้ยมันเหมือนกับไม่ถูกชะตานะครับซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดเลยนะนะครับเพราะว่าบางทีคน ที่ พูดน้อยเราก็ไปคิดว่าเขาเป็นคนหยิ่งนะที่จริงไม่ใช่เลยนะครับพวกนี้ เขาบอกว่าคนพวกนี้เขาเป็นคนที่แบบว่าจริงจังในการทำงานนะครับแล้วก็ ถ้าได้คบไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกจะรู้เลยว่าเขาเป็นคนน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าถ้าเราเปิดใจให้กว้างนะครับอืมแล้วก็ มองในแง่ดีของมันมีความสุขกับทุกสิ่งอย่างครับผมว่ามันมีความสุขได้นะ นะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ จะทำให้คุณ โลกต้องเห็นนะครับเขาบอกว่าถ้าคุณอยากจะเป็น เหมือนการการพัฒนาตัวเองนะครับว่าทำยังไงโลกถึงจะเห็นคุณคุณถึงจะมีคุณค่านะครับเล่มนี้มีบอกไว้ แทบละเอียดยิบอะนะฮะตั้งแต่การใช้ชีวิตการทำงานอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับผมว่าอ่านแล้วสนุกดีนะครับก็ไม่ซีเรียสนะครับผมว่าแล้วก็เอาไปใช้ได้ นะครับก็ เดี๋ยวผมคงจะอ่านต่อจากของเขาอีกสักเล่มหนึ่งนะครับสำหรับเด็กนอกคอกนะครับเพราะว่าเป็น best seller เลย นะครับ โอเคเล่มนี้สองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับก็เขียวๆอย่างนี้ก็อย่าลืม นะเห็นแล้วก็อย่าลืมซื้อมาอ่านแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมต้องรีบไปตีแบตต่อนะครับก็ยังไงวิดีโอนี้ผมขอฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ